คำถามนี้คอมเมนต์มา ทำทำไม
ว่าง
<laughs>
ว่าง ว่างมากอย่างเงี้ยเราว่างจัด
เออเขาเขาจะมีคำถามว่าอ้าวคุณทำไปทำไมคุณทำแล้วคุณได้อะไรคุณทำแล้วแบบ เป็นยังไงเหรออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที เราอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา มันมีคำถามมาค่ะ ถามว่าทำไมจริงๆแล้วทำไมสถานีแบ่งปันคือภาพที่เราเห็นใช่ไหมว่าสถานีแบ่งปันไปแบบอ่าช่วย
ออกโรงทาน
ชุมชนนั้น ออกโรงทานนี้ไปช่วยในเรื่องของจิตอาสาต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยอ่ะ
อ๋อ
คำถามนี้คอมเมนต์มา ทำทำไม <laughs>
ว่าง ว่างมากอย่างเงี้ยเราว่างจัด
เออเขาเขาจะมีคำถามว่าอ้าวคุณทำไปทำไมคุณทำแล้วคุณได้อะไรคุณทำแล้วแบบ เป็นยังไงเหรออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ทำไปเยอะนะครับ นอกจากโรงทาน เราก็ยังทำมีเรื่องเกษตร เป็นเกษตร โคกหนองนา เดี๋ยวในอนาคตเราจะเปิดให้คนที่ไม่มีที่ดินเนี่ยนะครับ
อืม
ไปทำเกษตรแล้วเราก็มาทำเรื่องการตลาดให้ มีสถานีแบ่งปันที่เป็นศูนย์กระจายสินค้า
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะ ช่วยทางเกษตรกร แล้วก็มีทำเรื่องสุขภาพพระสงฆ์ ที่มาวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสุขภาพพระสงฆ์ครับ เพราะว่ามาดูแลสุขภาพทันตกรรม แล้วก็ เรื่องของเอ่อแพทย์แผนไทย ก็ทำไปหลายๆอย่าง ส่วนมากเราจะ สนใจเรื่องเป็นปัจจัยสี่ เรื่องอาหารสุขภาพพระสงฆ์ก็อย่างที่ทราบกัน จริงๆก็ทำไปเยอะเนาะว่างนะ
เอาจริงๆเอาจริงๆถามจริงอ่ะ
<laughs> ไม่ว่างขนาดนั้น
เออ
คณะเราอ่ะหลายคน แต่เดี๋ยวมานั่งกันอยู่ตรงนี้ อย่างคุณโอก็ถูกนับเป็นหนึ่งในคณะเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> อย่างที่เคยคุยกันบ่อยๆว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์แค่อยากได้ความสุขแหละ แต่ความสุขมันมีหลายประเภทครับ บางคนก็ อยากได้รับคำชมถึงจะมีความสุข บางคนได้ทำอะไรดีๆเพื่อคนอื่น เห็นรอยยิ้มคนอื่นเราก็มีความสุข ความสุขบางประเภทมันต้องรอ อย่างรอคนอื่นชมอย่างเงี้ย มันก็ต้องรอ แต่ถ้าเกิดความสุขจากการที่เราทำอะไรดีๆให้คนอื่นเราไม่ต้องรอ ทำได้เลย ได้มากได้น้อย อย่างวันนี้ที่ที่เรามาทำ เราเราก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าเราก็ พอทำได้ ถ้าถามว่า ทำทำไม ต้องถามกลับไปว่า ไม่ทำได้ไหม หรือว่า ทำไมถึงไม่ทำ อันคิดมุมกลับกัน <laughs> ถามว่าทำทำไมอีกอย่างนึงก็คือ แล้วทำไมถึงจะไม่ทำ
เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาทำอะไรอย่างงี้นะ ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาทำอะไรอย่างงี้นะ แต่โอ๋ว่าพอได้ทำแล้วรู้สึกมันเป็นการขัดเกลาตัวเองนะ มันเป็นความรู้สึกว่าความสุขอะค่ะ มันไม่ได้มาจากกระเป๋า ไม่ได้มาจากรองเท้า
ซึ่งกระเป๋ารองเท้าก็ไม่ได้ผิดนะครับ
อืม
คนไหนชอบอย่างใดก็ได้
ก็ใช่ แต่ว่าหมายถึงตัวเองอะ ว่ามันเริ่ม ความสุขมันมาจากการที่เห็นรอยยิ้มคนอื่น ใจเราเริ่มรู้สึกแบบ โอ้โฮ เห็นเขายิ้มแล้วเรายิ้มตาม เห็นคนที่เขาแบบ โอ๊ย ยกมือไหว้ขอบคุณ ๆ แล้วเรารู้สึกว่า โอ้โฮ เราแบบ ดีจังเลย อะไรอย่างเงี้ย พี่พอจำได้ไหม ที่เราไปกันที่ ที่หัวหิน
นึกก่อน
หัวหินอุทยานราชภัฏ
อ๋อเราไปไปงานงานมวย แต่ว่าจริงๆคือเหมือนกับว่าเราไปทำเพื่อบูชาบูรพกษัตริย์ เราไปออกโรงทานกัน
ไปออกโรงทาน ภาพที่มันติดตาเลยอะ คือภาพที่น้อง ๆ ซ้อมกันมาแล้วหิวกันมากเลยอะ
อ๋อ
แล้วก็วิ่งกรูกันมา
จำได้จำได้
กลัวว่ารถเราอะของจะหมดหรือยังแบบมา
จำได้ คือตัดภาพไปวันนั้นนะครับ
เออ
น้องๆน่าจะร่วมเป็นพันเนาะ
ใช่
น้องๆคือคือคนที่รำมวยไทย แล้วแล้วแดดก็ร้อน
แดดก็ร้อน
ใช่ หิวน้ำเอยเลย เราไปออกโรงทานเราเตรียมน้ำดื่ม น้ำเย็นแช่เย็นไว้ให้ แล้วก็มีอาหาร อาหารนี้เราไปออกอยู่หลายวันนะ
โอ้ สี่วัน ห้าวันสี่ห้าวันห้าวัน
น่าจะใช่ประมาณนั้น ครับ แล้วก็ตอนที่น้องๆก็ต่อแถวเรียงมาโหเห็นแล้วปลื้มมาก
ก่อนที่จะมาถึงต่อแถวนะ เขาวิ่งกรูกันมาแบบ กรูคือเขากรูกันมาก่อน
<laughs>
แล้วเขาก็มาเริ่มจัดระเบียบตัวเองด้วยการต่อแถว คนท้ายแถวก็จะชะเง้อมองว่าจะหมดหรือยัง จะหมดหรือยัง เออ ก็แบบ เป็นภาพที่เรารู้สึกว่า เออ
เนี่ย
มีความ
พอนึกถึงแล้วมีความสุข
อืม
ถามว่าทำไปทำไมก็เนี่ยคำตอบครับ มนุษย์ทุกคนอยากได้ความสุขทั้งนั้น ถูกไหม
อืม
งั้นไม่ผิดถ้าเกิดเราจะมีความสุขจากการที่เรามีกระเป๋าแบรนด์เนมไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ไม่ผิดอะไรเลย มันเป็นความสุข เราเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจด้วย อย่างเราทำสิ่งนี้เราต้องการอะไร เราต้องการความสุข แต่ความสุขเนี้ยเราก็ไม่ได้อยากเก็บเอาไว้คนเดียว ความสุขมันก็สามารถเหมือนเทียนนะครับ ที่เล่มหนึ่งต่อให้อีกเล่มหนึ่งอีกเล่มเดิมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังสว่างอยู่ แต่เราสามารถส่งต่อเป็นทอดๆทอดๆทอดๆอย่างนี้ไปได้ บางทีคนทำอะไรที่ที่เป็นประโยชน์หรือว่าสิ่งดีๆ ก็ต้องการกำลังใจ อย่างเรามาให้กำลังใจของคณะคุณหมอ หรือว่าเราไปร่วมงานที่อุทยานราชภัฏเราก็ให้กำลังใจน้องๆเขา ก็อยากเห็นรอยยิ้มเนาะถ้าถามแล้วได้อะไรก็แค่นี้แหละครับคำถามต่อไปคือเหนื่อยไหม
<chuckles> <laughs> ถ้าบอกว่าไม่เหนื่อยนี่มุสานะ เพราะคือ
ก็
คือมันเหนื่อยแต่ว่าใจมันไม่ได้เหนื่อยนะ
เราเรามีคำเตือนใจง่ายๆเลยครับ เหนื่อยใช่ไหมครับ เหนื่อยก็นอน
เหนื่อยก็นอน หิว
หิวก็กิน
หิวก็กิน
อ่าพวกหิวอะไรกิน
อืม
ชีวิตก็มีแค่นี้ครับ เราไม่ต้องทำอะไรให้มันซับซ้อน อาทิเช่นกดติดตาม จริงๆที่อยากให้กดติดตามเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมอะไรที่สุดท้ายเราจะไปถึงเราทุกคนที่กดติดตาม
ใช่ มันจะมี
เพราะว่าโครงการที่เราจะทำอะกว้างมากจริงๆแล้วก็
ส่วนต่าง กว้างอืม
ทำไปหลายส่วนครับแล้วก็น่าจะไปถึง
อือฮึ
เอ่อ คนที่ติดตามมันนะ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันนั้นถ้าเรามีวาสนาต่อกัน เราจะได้ไม่เคอะเขินกันครับ เพราะเราติดตามกันมานานแล้ว
<laughs> กดติดตามนะคะทุกคน
ครับผม <giggles>